สวัสดีครับลูกค้า กลุ่ม RCK Group ทุกท่านครับ ลูกค้าที่ติดตามเพจ Facebook RCK Jobber บริการขายส่งน้ำมันนะครับ ลูกค้าหรือผู้ท่องเพจท่อง Facebook ที่ท่องมาเจอ มา ชม เพจ ของกลุ่ม อาร์ ซี เค นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เผลอแป๊บเดียวนะครับ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ ของเดือนที่สอง ของปีใหม่ พุทธศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันเร็วมากนะครับ ดูแล้วมันค่อนข้างเร็ว จริงๆมันก็เป็นปกติ ของ ของวันเวลา แต่ว่าในความรู้สึก คิดว่ามันเร็วนะครับ ก่อนอื่นก็จะมาพูดเรื่อง แนวโน้มราคาน้ำมันตั้งแต่ปีใหม่เปิดมานะครับ บวกลบคูณหารแล้วเนี่ย สุดท้ายเป็นบวกนะครับ ราคาหน้าสถานีราคาขายปลีกเพิ่มขึ้นไปเนี่ย น่าจะเป็นบาทกว่าๆนะครับ ถ้าจำไม่ผิด เพราะขึ้นมาตลอด มีลงอยู่นิดหน่อย ทุกวันจะให้ จะให้เด็กๆ จะให้ ลูกๆได้ได้ ได้เอา แนวโน้มราคา น้ำมันดิบโลก น้ำมันม็อบสิงคโปร์ มารายงานให้กับลูกค้ามารายงานให้กับ ผู้ที่ค้า หรือทำเกี่ยวกับธุรกิจน้ำมันได้ทราบ ว่าแนวโน้มราคาน้ำมันเป็นอย่างไร เนื่องจากบ้านเราเป็นระบบน้ำมันลอยตัวนะครับ การขึ้นลงของน้ำมันก็ มีผล กับราคาขายปลีก ราคาขายส่ง ถามว่า มันมีความสำคัญมีความจำเป็น จริงๆจำเป็นมากนะครับ เมื่อวานนี้วันเสาร์ผมได้พูดในกลุ่ม ชมรมผู้ค้าปลีกและ ขนส่งผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมไป เรื่องของ เรื่องของไฟแนนซ์เรื่องของการเงินนะครับ น้ำมันขึ้นน้ำมันลง ถามว่าทำไมมีความจำเป็นต้องรู้ต้องตามทัน เด็กๆลูกๆบอกว่าป๊า น้ำมันขึ้น สี่สิบสตางค์ เราซื้อราคาเก่า วันรุ่งขึ้นมาขายราคาใหม่ สี่หมื่น ลิตร สี่หมื่น ลิตร สี่สิบ สตางค์ สี่ สี่สิบหก เท่ากับ หมื่นหก พัน เราตัด กำไร หมื่นหกพัน นี้ขึ้นมาเลยได้ไหม แสดงว่าเขาไม่จะเข้าใจเรื่องการเงิน จริงๆพวกเขาเรียนมาแต่อาจจะอาจจะไม่มีประสบการณ์และตามไม่ทัน ลูกค้าทุกท่านผู้ค้าทุกท่านก็ก็คงจะเข้าใจเหมือนผมว่า ถ้าเป็นขาขึ้นเนี่ย ขึ้นสี่สิบสตางค์ถ้าเราซื้อทัน สี่ สี่สิบหกไอ้หมื่นหกอ่ะ ถ้า สี่หมื่น ลิตรนะครับถ้าไอ้หมื่นหกพันที่ที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้เนี่ย มันจะเป็นเงินทุนในการซื้อรอบต่อไป เพราะว่า น้ำมันขึ้นเงินเราจะหดลงเงินเราจะน้อยลง ถ้าเราซื้อทันก็เท่ากับ ไอ้ที่เราได้มาเพิ่มน่ะ ก็เอาไปเป็นทุนไปเป็นต้นทุนก่อน จนกว่าเมื่อไหร่น้ำมันที่มันลงนะครับเงินเราถึงจะเหลือถึง ถึงจะจะฟูขึ้นมา ไม่ใช่ว่าขึ้นมาเราซื้อทันแล้วเราเราตัดกำไรขึ้นมาไม่ใช่นะครับเพราะว่า ไอ้ทุนรอบต่อไปมันต้องขึ้นมาตาม ตอนขึ้นนี่นะครับต้องระวังว่าซื้อทันหรือไม่ทัน ในขณะที่ขาลง ถ้าเรามีสต็อกอยู่เนี่ย เราขาดทุน กำไร แต่ในรอบต่อไปเนี่ยเงินเราจะฟูขึ้นเงินเราจะมากขึ้นเพราะว่า ทุนในการซื้อเนี่ย มันน้อยลงไป เช่นเดียวกันครับ ลงสี่สิบสตางค์ทุนที่ซื้อ น้อยลงไปเงินเราก็เหลือ สี่หมื่นลิตรก็ หมื่นหกพัน เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เท่าที่ผมดูลูกค้าในกลุ่มนะครับลูกค้าที่ที่ ที่อุดหนุนกลุ่ม อาร์ ซี เค เนี่ย จะเข้าใจเรื่องนี้นะครับจะเข้าใจเรื่องนี้ ผมถึง บอกเด็กๆบอกลูกๆว่า ทุกวันตอนเย็นเนี่ย ตลาดเอเชียเนี่ยสิงคโปร์กับบ้านเราเนี่ยเวลาใกล้เคียงกัน น้ำมันดิบดูไบที่บ้านเราอ้างอิงเนี่ย ก็เป็นตะวันออก เวลาจะใกล้เคียงกัน ตอนเย็นพอได้ราคามาปุ๊บเนี่ย ก็ นำเสนอลูกค้าไปเลย เพื่อวันรุ่งขึ้นเนี่ย ลูกค้าจะได้มีข้อมูลในการสั่งซื้อเพราะทุกวันเราจะต้องซื้อน้ำมันอยู่แล้วครับ ส่วนเช้ามาก็จะมีราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ กับ Brent ซึ่งจะปิดตลาดบ้านเราก็ประมาณเกือบเที่ยงคืนนะก็จะได้ข้อมูลตอนเช้า ก็จะเอาทั้งสามตลาด มา report มารายงานอีกทีหนึ่ง พร้อมกับแนวโน้มราคาขายส่งนะเช้าวันนั้นว่ามันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร มันเป็นประโยชน์ครับลูกค้าเป็นประโยชน์มาก และเป็นประโยชน์กับเด็กๆด้วยเพราะว่า เขาจะได้รู้ว่า เขาควรสต็อกหรือไม่สต็อกควรซื้อหรือไม่ควรซื้อน้ำมัน inventory มันเป็นยังไงแต่ว่า มันเร็วอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราเราสั่งน้ำมันวันนี้พรุ่งนี้ได้ เพราะฉะนั้นดูแค่แค่สต็อก ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะมากมาย ถ้าแนวโน้ม มันจะขึ้น เราก็ดูจ้องว่าเราต้องซื้อให้ทันเพราะไม่งั้นมันจะเดือดร้อน แต่ถ้ามันจะลงเราก็ชะลอชะลอระบาย เพราะเราจะขาดทุนกำไร น้อยหน่อย รอบต่อไปเราซื้อ อ่าเราใช้ทุนน้อยเงินเราเหลือ ต่างๆประมาณนี้ครับ การเงินกับบัญชี อ่า บางทีพวกเราเนี่ยทำธุรกิจคนทนไทยเราเนี่ยแยกระหว่างบัญชีกับการเงินไม่ออกนะครับ บัญชีเนี่ย Account ส่วนการเงินเนี่ย Finance Financial คนที่เรียนการเงิน คนที่จะทำการเงินก็จะดูจุดคุ้มทุน อ่า อ่าอะไร Break Even ไอ อาร์ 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 โอ ไอ ประมาณนี้ครับ มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่อง สำคัญนะครับในระบบบริ บริษัทใหญ่ๆ มี ซี อี โอ จะต้องมี ซี เอฟ โอ ด้วยนะครับ แต่นั่นเป็นเรื่องของบริษัทใหญ่ๆ แต่มันก็ล้อกันมาแล้วครับ เราทำธุรกิจเราต้องต้อง ต้องแม่นต้องเข้าใจเรื่องทุนเรื่องต้นทุนเรื่องกำไร ถ้าเรามองแต่เรื่องกระแสเงินสดอย่างเดียวเนี่ย สุดท้ายเราจะกินทุนนะครับเราจะใช้การกินทุนเหมือนอย่างที่ลูกชายว่า เราซื้อทันแสดงว่าเราตัดกำไรขึ้นไม่ใช่ อันนั้นลูกต้องเอาไปเป็นทุนเพราะว่า รอบต่อไปวันรุ่งขึ้นราคามันจะแพงขึ้นก็เอาที่กำไรเรามาถัว เงินเราไม่ยุบลงเงินเราอยู่เท่าเดิม ยกเว้นเมื่อไหร่น้ำมันมันลงไปเงินจะเหลือ ทุนจะเหลือ ก็คือกำไรนั่นแหละครับ คราวนี้ ระบบบัญชี ทุกวันนี้ในในในโทรทัศน์ในใน ในโฆษณาต่างๆรัฐก็พยายามจะทำให้ ให้พวกเราเข้าให้พวกเราเข้าใจ การทำบัญชีครัวเรือนการทำบัญชีการค้า คือระบบบัญชีเนี่ยคล้ายๆกับ กฎหมายนะครับ คือมันเป็นไม้บรรทัด กำไรลบค่าใช้จ่าย เอ้ยไม่ใช่ครับรายได้ลบรายจ่ายเท่ากับกำไร เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่ารายได้ เราเท่าไหร่ ขายน้ำมัน แสนลิตร มีรายได้เท่าไหร่ มีรายจ่ายเท่าไหร่ เอามาบวกลบกันนะครับถึงจะเหลือเป็นกำไร ที่พยายามไม่ใช่ที่พยายามที่ที่ที่มาพูดเรื่องนี้ก็คือว่า เมื่อก่อนพวกเราจะดูแต่เรื่องเงินสดดูเรื่อง แคชดูเรื่อง ใครขายได้มากกว่าใครใครขาย เท่าไหร่ ก็หมุนกันไป แต่จริงๆแล้วเนี่ย ปัจจุบันมันมีโปรแกรมนะครับมันมีซอฟต์แวร์ ที่ช่วยพวกเราเยอะ ทำปั๊มน้ำมันมีโปรแกรมมีโพสต์นะครับ search เข้าไปใน Google อ่าไม่แพงครับ โปรแกรมบัญชี อ่า เราทำถูกต้องตรงไปตรงมามันจะคิดคำนวณ กำไรเบื้องต้นมาให้ได้เลยครับว่าเรา ซื้อน้ำมันมาเท่านี้ จำนวนลิตรเท่านี้ ขายเท่านี้กำไรเบื้องต้นมันจะมีเลย สิ้นเดือนมันจะทำกำไรเบื้องต้นให้เราเลย และเพียงแต่เราหยอดข้อมูลให้มันตรง แล้วก็หักค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟมาหักเราก็จะเหลือกำไร เราจะตัดขึ้นมาได้ เหลือจากผ่อน แล้วเหลือจาก เราก็จะตัดกำไรขึ้นไป ไอ้ส่วนการผ่อน asset ก็เป็นการผ่อนทรัพย์สินนะครับเราทำธุรกิจถ้าคนกู้มา หนี้สินทรัพย์สินนะครับ ถ้าหนี้ถ้าหนี้คือเดฟคือเดฟนี่คือหนี้ หนี้คืออะไรคือไม่มีทรัพย์สิน ผมเคยบอกยกตัวอย่างให้ให้ให้ลูกชายว่าให้ลูกๆว่า เราลงทุนทำปั๊มเท่านี้ สมมุติลงทุนทำปั๊ม สามล้านบาท มันเป็นแอสเซทเป็นทรัพย์สิน พอผ่อนไปจากจากหนี้สินก็เป็นทรัพย์สิน แต่ถ้าลูกไปซื้อหวยหรือไปไปเล่นการพนันไปแทงไฮโลล้านหนึ่ง แล้วเปิด มาหรือเสีย นั่นแหละเป็นหนี้สิน ก็พยายามจะเอา ประสบการณ์เอาความรู้ พูดให้เด็กๆรุ่นใหม่ฟัง เพราะว่าพวกนี้มีแต่ทฤษฎีอยู่ในหัวนะครับ เด็กๆรุ่นใหม่ที่ที่ที่เข้ามาฟังก็ ก็อาจจะเก็บไปเป็นข้อมูลได้นะครับ สำหรับลูกค้าที่รู้อยู่แล้ว เข้าใจอยู่แล้วก็เท่ากับเราเรามาแชร์กันเรา เป็นความคิดเห็นผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับ ที่ได้พูดคุยกับลูกค้าสำหรับอาทิตย์นี้ โควิดผ่อนคลายแต่ก็อย่าประมาทนะครับ ต้องดูแลสุขภาพนะครับ ต้องไม่กาดตก จนกว่าเราจะมีวัคซีนหรือมี วิธีการ ผมว่าวัคซีนนะครับเป็นเป็น เป็นความหวังพวกเรา ท้ายนี้ก็คงมีแค่นี้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ